จ๋งมาก
โอ้โอ้ combo ครับ ขอไปตุยตูดมาเคลียร์แล้วมาขึ้นละ ไอ้ก้าไม่ขึ้นอ่ะอ้าก้าขึ้นเออ ทำไมไปซื้อ อาวุธมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไอ้ก้า มันจะเปลี่ยนตามตัวตัวละครอ่ะ
เจ๋งมาก
เอ๊ะสงสัยว่าน่าจะเป็นตามตัวละครมั้ง
เจ๋งมาก
เฮ้ยนี่มันนี่มันด่าว่ากันหรือเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่
เจ๋งมาก เจ๋งมาก เจ๋งมาก
โดน ระเบิดชอบพาขึ้นหน่อยชอบพาขึ้น อ่าจะดูนะครับโอ้โหไอเมด ไอตัวนี้เท่เว้ยกับดัก
เจ๋งมาก
กับดักกับดักกับดักดึงดึงดึงเล่นทำโปลีนจัง ตีตูดมาเฮ้ยมันใช้ skill มันใช้ skill อะไรวะ บินแล้วเว้ย เดี๋ยวเป็นดูนะคะว่าจะตัวใช้ตัวอะไรนะฮะ ตัวไหนวะโอ้ยทหารทหารทหาร
เจ๋งมาก
อันนี้บอสอันนี้บอสอันนี้บอสตัวใหญ่ตัวใหญ่บอส
เจ๋งมาก
อ่ามันร่วงไปแล้ว เล่นไม่ลบด้วยเลย
เจ๋งมาก
ระเบิดตูดดีกว่า ระเบิดตูด
จัดไปสิ ใส่ไม่ยั้ง
อ๋อ combo นะฮะ เขาเรียกว่า combo สี่ทิศ ลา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  เขาจะมาดูนะครับว่าใช้ตัวอะไรโอ้จะมีด่านดาบนางอินด้วยอ่าอันนี้ shotgun อันนี้ shotgun
เจ๋งมาก
โอ้ โอ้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 อ่าไอ้ก้าเราเรา combo สี่มิติเลย
เจ๋งมาก
กำลังกระโดดเลย เฮ้ยเคียวเหรอ What the fuck เออ เออไม่ไม่กล้ากล้าถอยมาเดี๋ยวเขาจะเป็นเดี๋ยวเขาจะเป็นสายฟ้า สายฟ้าเลยกู แม่งไม่โดนเลยอ่ะ ชิบหายละ เป็นล่างกับแบง
เจ๋งมาก
โอ้โหโอ้โหกำลังทำเลย เฮ้ยขวานว่ะไวกิ้งว่ะ ไวกิ้งว่ะ
เจ๋งมาก
เขาเรียกว่า combo ครับ เขาเรียกว่า combo ครับ ตุ้มระเบิดตูดหมา อาจจะอะอะ ว้าว โอ้ ถือว่าเป็นเวลาที่ทำได้ดีที่สุด อ๋อคาราเต้คาราเต้ต้องสู้กับคาราเต้ คาราเต้จัดให้
เจ๋งมาก
เดี๋ยววางกับดักแป๊บ ดัก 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 ดัก
เจ๋งมาก
ดักเว้ย ไอ้ก้าให้มันโดนกับดักเขาดิเขาสั่งวางกับดักไว้ เอ้ยมาไอ้ก้าเดินมาเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะอ่ะอ่ะ เออโดน โดนระเบิดกู้นั่นแหละ โอ้มันเก่งใช่ไหม เจอคอคอมิติอึ้ง
เจ๋งมาก
แอนแมนกูมาแล้ว skill ก่อนละกัน เฮ้ยติดตามนาฬิกาว่ะ
เจ๋งมาก
ไอ้ก้าเขาขอใช้เขาขอใช้พกสแลมทีหนึ่ง เขาขอย้ายที่ ย้ายย้ายที่บึ๊บบึ๊บดุ๊ม น้ำแข็งไอเอ ตบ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 
เจ๋งมาก
ตบตบตบนี่เขาเรียกว่าคอมโบเท่ ดีมากระเบิดโล เย่เย่ โรบินฮูดโรบินฮูดโรบินฮูด
เจ๋งมาก เจ๋งมาก
เฮ้ยระเบิดเหมือนเขาเลยว่ะ เขาใช้บ้าง
เจ๋งมาก
ระเบิดตูดหมา เฮ้ ระเบิดเหมือนกูยังใช้ไม่เป็นเลยเล่น ไอ้ข้าล่อมาในระเบิดดิล่อมาในระเบิดล่อมาในระเบิด
เจ๋งมาก
เต็มเต็ม เฮ้ยยิงจาวอ่ะ ยิงจาวสู้เอง
เจ๋งมาก
บึ้ม ไอเอ็ด ไปที่กันเถอะ มาแล้วอ่ะบอสกันด้วย เดี๋ยวเจอซันไฟโจ๊กเกอร์ ขับไปค่ะ
เจ๋งมาก
ขอสู้เองมึงตัวเขาเลย อืม อุ้ย ขอวิดีเขาเปิดเขาสู้เองเองเอง เขาโจมตีตอนที่มันล้มได้เลย แอนแมนมาแล้วไป นอนแล้วไปละ เพื่อมาแบบนี้ก็รีเลือดให้ เพราะตัวนี้เดี๋ยวสู้ตัวเขาเว้ยเขาก็มี มาแล้ว แล้วมันจะเรียกไฟยังไงวะ ตายผีดิบ
เจ๋งมาก
ว่าคุณหมอด้วย ช่วยฮิวตัวเองดิไอ้ก้า เดินเสือไปมหาอะไร
เจ๋งมาก
มันจะกลัวเสือสิมึงไปกูจะเสือ เสือบิน โอ้ยเฮ้ยมันตัวใหม่นี่ว่ะเฮ้ยดาบตัวใหม่นี่ว่ะ ไอ้ป้ามันเป็นมีดตัวใหม่ว่ะมีดตัวใหม่
เจ๋งมาก
เขาก็มีตัวใหม่ไว้แต่เขายังไม่อยากใช้ คือตัวมันเท่เกินไปเฮ้ยดูดสายฟ้าเลยดูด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  อ๋อตัวนี้อีกแล้วอ่ะสายฟ้า ต้องใช้นี่สู้
เจ๋งมาก
คู่ความเพื่ออรรถรสตุ๋ยตูด
ไปสิบ
ลุกขึ้นมาให้กูตุ๋ยตูด โอ้เพื่อ เลือดไม่ต้องขออาวุธหน่อยแล้วกันอยากลองดูอาวุธว่ะ ขอดูอาวุธหน่อย ไอ้จะดูอาวุธเลยหน้าไอ้ก้าหายเลยอาวุธ มีให้เหมือนเดิม เฮ้ย เคียวอ่ะ พอเขาเก็บอะไรเขาทำให้บินขึ้นไปวะ กูก็คอสมึงเอาไง
เจ๋งมาก
ต้มอากาศ แล้วก็โจมตี
เจ๋งมาก
บินขึ้นไป
เจ๋งมาก เจ๋งมาก
ขำเถอะขำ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  พูดเลยเองเก็บไม่ได้ยังไงอ่ะเขาโดนเองล้าตลอดเลยอ่ะ